ไขมันออก แล้วก็หนังข้างนอกนี่จะกรอบ
หนังข้างนอกกรอบ
ครับ
กรอบนอกนุ่มใน
นุ่มใน
ครับ
นะฮะต่อจากนั้นอาหารเมนูอื่นนะครับมีไหมครับ
ก็มี สลัดกุ้งกระทงทอง
ค่ะ
สลัดกุ้งกระทงทอง
นะครับซึ่งเราใช้ผลไม้เนี่ยมาผสมผสานกัน แล้วก็สานตะกร้าจากเผือกมาเสร็จแล้วเราก็ตะกร้าจากเผือกไปทอด
ครับ
อ๋อ
แล้วเราก็มาผสมกับมายองเนสอันนี้เป็นอาหารที่หลายๆคนก็ชอบ
ค่ะ
หมายความว่าทานได้ทั้งหมดเลยทั้งตะกร้าเลย
ครับ ทานได้ทั้งหมดยกเว้นจานครับช้อน
โห
ครับผมขอบคุณครับท่านครับต่อมาครับ
ค่ะ ค่ะ
และ
ท่าน
จานนี้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นปลากระพงทอดสมุนไพร
สมุนไพรในที่นี้มีอะไรบ้างน้องมะปราง
มีตะไคร้ค่ะแล้วก็พริกไทยดำค่ะ
ครับ พริกไทยดำ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
แล้วก็พริกสดปลากระพงนี่เป็นปลาที่นั่งเครื่องบินมาจากภูเก็ตทุกวัน
และอันนี้นะครับท่านคือ
ออเดิร์ฟเมืองครับครับ
มีอะไรบ้างครับเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
ก็เป็นไข่
ไข่ตุ้ม
อะไรนะฮะไข่ต้ม
ไข่ตุ้ม อ๋อไข่ต้ม
ต้มครับไข่ต้ม
โอเคค่ะ
ไข่ต้มเป็นไข่เป็ดด้วยใช่ไหมฮะ
ครับไข่เป็ดครับ
อันนี้คือ
แคบหมูเจ้
แคบหม
แคบหมูค
ู
า
รับ
ซึ่งเป็นอาหารทางเหนือ
เป็นอาหารทางเหนือ
น้ำพริก
ค่ะ
น้ำพริกหนุ่มครับ
มีผักลวกไว้ผักข้างเคียง
เป็นเครื่องเคียง
ครับผม
เครื่องเคียงนะฮะ
แล้วก็มีหมูทอดมีแหนมมีไส้อั่ว
โอ้โหครบเลยอีกอันนึงครับไฮ
โห อันนี้
อันนั้น
ไลท์ครับ
อะไรคะ
ก็เป็นจานเด็ดนะครับเป็นต้มยำ
กุ้ง
โห
กุ้ง
กุ้งตัวโตมากค่ะ
ต้มยำกุ้งแม่น้ำมะพร้าวอ่อน
โอ้โห
นะครับเรามีกุ๊กที่ผมเข้าใจว่าเขาทำ ต้มยำกุ้งที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยมาอยู่กับเรา
และอันนี้ครับน้อง
และนี่ค่ะ
อันนี้ก็จาน
เล็กของเรา
เด็ดสุดท้ายนี่เป็นกะหล่ำปีทอดน้ำปลา
อันนี้กะหล่ำปีหรือกะหล่ำเดือนครับ
กะหล่ำปีครับ
กะหล่ำปีนะฮะ
ครับปีครับ
ทอดน้ำปลาเอาละฮะรู้จักเมนูหลายๆเมนูบนโต๊ะอันนี้แล้วผมเริ่มหิวแล้วครับท่านผู้ชม ขออนุญาตทานก่อนนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลย
อันดับแรกนี่เลยครับขาหมูนี่แหละครับ
ครับ
ค่ะพี่สมจิตรู้ไหมคะว่าที่ร้านนอกจากอาหารจะอร่อยแล้ว
ผมแม่ ครับ
บรรยากาศดีแบบนี้เรายังมีดนตรีสากลเพราะๆให้ฟังค่ะ
มีดนตรีด้วยเหรอฮะ
ครับเราทางร้านเรามีดนตรีเป็นผาลาดแบน
ไอ้ยะ ผาลาดเลยไหม
จัดไปไหมคะท่าน
ครับได้ครับชื่อเพลงผาลาดตะวัน
เพลงผาลาดเลยค่ะ
ถ้าร้องดีนะฮะผมจะตบรางวัล
และถ้าไม่ดีล่ะคะ
ถ้าร้องไม่ดีเดี๋ยวตบใต้โต๊ะนี่นะครับ พร้อมนะครับ
ค่ะ
พร้อมไปเลยครับ ในขณะที่ร้อง
ทานอาหารไปด้วยค่ะ
ผมก็ทานไปด้วย
ทานอะไรดีอ่ะปลาขอขาหมู ปลาอยากกินหมู
โอ้อาหารอร่อยดนตรีเพราะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้จะขอขอบคุณคุณพี่ชุมพลนะฮะ
ชุมพรครับ
อะไรฮะ
ฮะ
ชุมพรครับ
ชุมพร
ชุมพรค่ะ
คุณชุมพลก็อยู่แม่ริม
ชุมพลแม่ริม
ครับ
ชุมพรอยู่นี่
ชุมพร
อยู่นี่ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณพี่ชุมพรด้วยนะฮะที่เอื้อเฟื้อสถานที่และก็อาหารอร่อยๆให้กับเรารับประทานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะไปที่ไหนกันนั้นเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าแต่ตอนนี้ครับมาฟังเพลงเพราะๆอีกเพลงหนึ่งดีกว่า ซึ่งเขาเป็นศิลปินล้านนานี่
ใครเอ่ย
จรัญ
จรัญจรัญ
สนิทวงศ์23
ไม่ใช่แล้วค่ะ
จรัญมโนเพชร
ค่ะ
เพลงนี้ โอ้กินอาหารไปฟังเพลงไป
สมจิตทานอันนี้ไหมคะ
เฮ้เฮ้ ไอ้คนจนจำต้องทนขับรถ จะไปจีบ
อีน้องคนงาม
Everybody, where you see me come, so wanna pull me apart there, me touchdown.
แล้วก็มาถึงช่วง Relax In
ดีแลกอิน
ตอนนี้ฟังก็พาพี่สมจิตและคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงแรมโมรูมค่ะ
ครับ
ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เลย
ถึงแล้วไปนอนแล้วไม่ไหวหนังท้องตึงหนังตาหย่อนง่วงมากเลย
ยังไปไม่ได้ค่ะ ยังไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้องถามก่อนพี่สมจิตเกิดปีนักษัตรอะไร
น้องมะปรางครับพี่จะมานอนโรงแรมครับไม่ได้มาดูดวงนะฮะ
อะโรงแรมนี้เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องปีนักษัตร
เหรอเกี่ยวข้องยังไงอะ
ใช่ค่ะ ถ้าอยากรู้ตามเข้าไปค่ะ
เกี่ยวข้องปีนักษัตรเหรอ
อย่างงอย่างงตามมาเลย
แต่ง่วงนอนมากเลยบอกให้
เมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูติดอก
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณกรณ์นะครับเจ้าหน้าที่ต้อนรับของโรงแรมโมรูมนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้น้องปลางบอกว่าเกี่ยวกับปีนักษัตรโรงแรมเนี้ย
ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงครับคุณกรณ์
เราใช้นักออกแบบนะครับ12ท่านในการออกแบบแต่ละห้องครับผม
อืม
ใช้นักออกแบบ12ท่าน
ใช่
ออกแบบแต่ละห้อง
เอ๊ะแบบนี้ก็มี12ห้องเท่านั้นใช่ไหมคะ
ครับผมมีแค่12ห้องครับ
เดี๋ยวฮะออกแบบ 12ห้องอยู่ใจกลางเชียงใหม่จะไม่เจ๊งเหรอครับ
อ๋อ
ไม่เจ๊งครับลูกค้าเราเยอะครับผม
ลูกค้าเราเยอะ
เอาล่ะเอาล่ะปังเกิดปีม้า
ปีม้าถ้าเกิดปีม้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่เขาเปิดปีแพะ ม้าร้องปี
ม้า
แพะร้องแพะไปดูดีกว่าครับปีม้าครับ
ไปดูดีกว่าค่ะ
Bump the sound, bump the sound.
ชั้น 2 เลยนะครับ
ที่เราจะมาดูนี่คือห้องของน้องมะปรางนะ
ใช่ครับ
ปีเกิดปังเอง
ครับ
เข้ามาแล้วท่านผู้ชมครับ
โอ
อันดับแรกครับ
้
นี่เลยฮะสิ่งที่เห็นก็คือประตูครับเป็นไม้
ทุกอย่างตกแต่งด้วยไม้หมดเลย
เชิญนะคุณกรณ์ครับทางนี้ฮะมาเลยคุณกรณ์
ใช่ครับ ตกแต่งเป็นไม้อย่างเช่นรากไม้ตรงนี้นะครับผม
โอ้มาก่อนเลยฮะโอ้โห นี่คอนเซ็ปต์ของเขาคือนั่งเลยครับ
ครับ
อันดับแรกคือทุกอย่างเนี่ยเป็นไม้เป็นเศษไม้นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
มันเกี่ยวอะไรกับปีม้า
เหมือนว่าเป็นเหมือนคอกม้าครับผมที่เราตกแต่งมาจากไม้แล้วเราก็นำคอนเซปต์ตอนนั้นออกมา
ค่ะ
คอนเซ็ปต์ม้าเนี่ยคือม้าอยู่ในคอกก็จะเป็นแนวไม้
ใช่ ใช่ครับผม แนวไม้ทั้งหมดครับ
สังเกตดูนะครับท่านผู้ชมครับว่า เตียงจะเป็นไม้ที่เหมือนกับไม้มาแปะๆกันเป็นรูปขึ้น
ไม้เล็กๆ
ใช่
รูปเตียง
ใช่ครับ
แล้วก็ประดับด้วยเป็นต้นไม้
ราก
กิ่ง
ซึ่งเป็น
ไม้
ไม้เหมือนกันใช่ครับ
ไม้รากไม้กิ่งไม้นี่เอง
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหนี่ อยากไปดูแพะแล้วว่า
ได้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูได้ครับ
ดูห้องแพะนะ โอเคครับนี่คือห้องม้าไปดูห้องแพะ
เชิญเลยคร
เดี๋ยวมาดูห้องัแพะดีกว่า
บ ได้ครับ
ถึงแล้วเหรอครับ
ถึงแล้วครับห้องแพะครับผม
นี่นะห้องแพะโอ้โห
<laughs>
ห้องอยู่ทางนี้ ไปข้างใน
เชิญเลยครับ
โอ้โห
นี่ครับห้องแพะ
ตื่นตาตื่นใจเลยอะไรครับเป็นแรงบันดาลใจครับ
ในกลุ่มหมู่ดาวแพะนะครับสังเกตเพดานตรงนี้จะเป็นหมู่ดาวแพะนะครับผมแล้วก็ตรงนู้นเป็นจุดสนใจมากเลยนะครับเป็นสะเก็ดดาวจากกลุ่มหมู่ดาวแพะ
ครับ อ๋อนี่เป็น ถ้ามองดูฮะท่านผู้ชมจะเป็นรูๆนี่ก็คือ เปรียบเทียบเหมือนเป็นดาวแพะ
ใช่ครับ
แล้วฝั่งนี้ก็เป็นสะเก็ดดาวที่ตกมาจากท้องฟ้า
ใช่ครับ
โอ้โหเอาน้องปลาไปไหนเนี่ย
พี่สมจิตอยู่ตรงนี้ค่
<laughs>
ไหนเนี่ย
ะ
โอ้นี่ห้องน้ำนะครับ
ห้องน้ำครับผม
โอ้ทำไมปิดมิดมองไม่เห็นใครเลยฮะ โอ้นี่กระจกไร้เงามากเลยไม่เห็นใครเลยครับว้าย ปะโถไปซุ่มเล่นอะไรเนี่ยโอ้นี่ห้องน้ำเก๋มาก
ใช่ครับห้องน้ำส่วนมากเราเป็นห้องน้ำเปิดหมดเลยนะครับ
เปิดหมดเลยโอเพ่นหมดเลย
ใช่ครับโอเพนหมดเลย
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับห้องน้ำเก๋มากครับ ใครจะทำธุระส่วนตัวใครจะนอนใครจะอาบน้ำเป็นส่วนตัวมากที่นี่ถ้าดูแล้วเนี่ยเป็นศิลปะ
ศิลปะครับผม
ใช่ไหม
ตามนักออกแบบตามจินตนาการของนักออกแบบ
เอาละครับนี่ก็คือห้องแพะนะครับก็จะเห็นความพิเศษแตกต่างกันไปแต่ละห้องนะครับ
ใช่ ครับผม
แตกต่างกันนะแต่ละห้องแต่ละห้องนะ
ใช่ค่ะ
ห้องปีม้าห้องปีแพะแต่อยากจะไปดูห้องที่แพงที่สุด
ใช่เขาว่ามีห้องหนึ่งที่แพงที่สุด
ห้องอะไรครับ
ห้องหมูครับผมปีหมู
ห้องหมูปีหมูนี่ต้องใหญ่ด้วยไหม
กว้างใหญ่ครับ
กว้างใหญ่ที่สุดแพงที่สุด อยากดูแล้วสิผมขอนอนห้องใหญ่ที่สุด
ใช่
โอ้โห
ไปเลย
ใช่เลยครับ
ไปเลยค่ะ
นอนก่อนคู่กันเลย ไปเลยครับอยากดูห้องใหญ่ๆซึ่งเป็นห้องปีกุลหรือปีหมูนี่เก๋ไหมเก๋ไหม
ใช่เลยครับห้องหมูครับผม ได้สังเกตตรงนี้นะครับห้องหมู
เก๋ค่ะ
เข้าด้านในเลย
เชิญเลยครับ
เข้าในก่อนเลย
โอ้
นี่ครับห้องหมูครับ
โอ้โห
กว้างมากเลย
ใช่ครับกว้างสุดครับผม
กว้างจริงๆนะ
เดินเข้าไปได้นะครับเชิญเลยครับ
มันมี step เป็นไม้ข้างบนเป็นไม้ นี่เป็นไม้เป็นไม้เป็นไม้
วิวดีวิวดี
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เชิญเลยครับ
นั่งครับก่อนครับ
เชิญเลยฮะ
โอ้โหฮะ อันนี้แปลกตรงไหนฮะคอนเซ็ปต์ของห้องนี้ครับ
อย่างเช่นคอนเซปต์นมมูนุนนะครับจะเหมือนคอกหมูอะครับผม
ครับ อ๋อไม้คนละอย่างกับคอกม้า
ใช่ เหมือนกันครับแต่ว่าเราจะใช้เหมือนอารมณ์ในคอกหมูอย่างเช่นประเภทซิงค์น้ำเราจะทำเหมือนรางข้าวหมูในเหมือนซิงค์น้ำใช่
ซิงค์น้ำที่ล้างมือที่ล้างหน้า ทำเป็นรางข้าวหมู
ใช่ครับผม
อ๋ออันนี้ก็เป็นไม้
ใช่ครับไม้หมดเลย
เป็นไม้หมดเหมือนกันนะครับถามเลยครับว่าใครเป็นคนออกแบบ
คนออกแบบคือเจ้าของโรงแรมโมรูมคุณเจริญชมพูคำ
เป็นผู้ออกแบบห้องนี้ด้วยแรงบันดาลใจของเขาเอง
ใช่ครับ ใช่
พี่เจริญเกิดปีนี้ด้วยมั้ย
ปีนี้ครับ
ปีหมูด้วยฮะ
ใช่
แหม ถึงปีหมูแล้วผมก็คงไม่รอช้าแล้วครับ
เออเดี๋ยวป้ามีเรื่องถามอะค่ะ
ได้ครับ
คือเมื่อกี้ตอนที่มาอยู่ด้านหน้าโรงแรม
ฮะ
ไม่มีที่จอดรถเลยอะค่ะที่นี่ไม่มีลานจอดรถเหรอคะ
เรามีที่นี่จะมีจอดรถได้แค่2คันครับ
ได้ข่าวว่าไปจอดรถที่ลำปางแล้วนั่งรถมาไว้เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ครับผมเรามีโรงแรมอีกที่หนึ่งบ้านไทยวิลเลจนะครับเราจะให้ลูกค้าไปจอดรถที่นู่นแล้วเรามีรถรับส่งครับผม
ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับ
ถึงว่าเพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็ต้องมี12ห้องถ้ามีลานจอดรถแล้วก็จอดได้2คันก็คงไม่รู้ว่าจะจอดยังไง
ใช่ครับ 2 คัน ไม่พอใช่ครับผม
ค่ะและก็ต้องขอขอบคุณคุณกรณ์มากเลยนะคะ
ได้ขอบคุณครับ
ที่มาให้ความรู้กับเราวันนี้นะคะ
ยินดีครับ
เอ๊ะคนข้างๆนี้ยังไงเนี่ย
พี่สมจิตคะ
คนจะนอน
พี่สมจิตดูสิคะคุณผู้ชม
ฮะ
อู้งานอะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะปางจะเอาคืนค่ะ เดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะ พี่สมจิตโดนแน่
ชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังบอกข้าวที่ชอบ
Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me apart there, me touchdown. It's ready, me for ready for get up.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ กลับมาสู่ช่วงนี้ครับ ในช่วงของ
Energy In
ตอนนี้เราอยู่กับดรพิสิทธิ์มณีโชตินะครับ เดี๋ยวเชิญพี่แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับผมพิสิทธิ์มณีโชตินะครับ เป็นหัวหน้าหน่วยวิจัยทางด้านพลังงานชุมชน
ครับ
วิทยาลัยพลังงานทดแทนมหาวิทยาลัยนเรศวรครับผม
ปางอยากไปเที่ยวต่ออะค่ะ เมื่อกี้ยังชิลไม่สุดเลย
ทำไมอ่ะ ยังชิลไม่สุดไปเที่ยวต่อ
ขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ตามสบาย
อ้าว
ไปเลยครับท่านผู้ชม ผมก็ยังอยู่กับพี่บอยของเรา
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่ World Green City
เดี๋ยวเราไปหาเจ้าถิ่นกันดีกว่า
เจ้าถิ่นผู้รู้เลย
ใช่ครับผม
มางั้นตามผมมาครับ
ได้ครับผมครับครับผม
ทางนี้พี่
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจ
และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับผู้รู้แล้วนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์บอยหรือพี่บอยของเรานะครับ แนะนำตัวดีกว่าครับว่าเขาคือใคร
ก็คือ ดร.วรจิต เศรษฐพันธ์นะครับเป็นผู้อำนวยการของสถาบันแห่งนี้ครับผม
อ๋อนี่ผอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผอครับ
สวัสดี
สวัสดี
แม่
ค่ะพี่บอย
ครับ
มีชื่อเล่นไหม
ค่ะ ชื่อทรายค่ะ เรียกอาจารย์ทรายก็ได้นะคะ
คุณ อาจารย์ทรายหรือผอทรายที่น่ารักของเรานี่เองนะครับ ถามคำถามแรกครับผอครับว่า
ได้ค่ะ
เชียงใหม่ World Green City เนี่ย
City ค่ะค่ะ
ทำมาเพื่ออะไร
เราพยายามพัฒนาเชียงใหม่ World Green City ให้เป็นเมืองต้นแบบ
ครับ
ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ดังนั้นเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเราก็จะใช้เทคโนโลยีสีเขียวใช้ชีวิตแบบสีเขียวค่ะค่ะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเอง
ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่วิทยาเขตสลวงขี้เหล็กนะคะ อันนี้จะเป็นพื้น
ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่กี่กิโลครับเนี่ย
30 กิโลค่ะ ทางตอนเหนือ
30 กิโลฮะก็สถานที่แห่งนี้ก็อย่างที่บอกครับคือเชียงใหม่
ค่ะ
World Green City นะครับ
เอ๊ะเมื่อกี้เห็นบอกว่า เป็นชุมชนสีเขียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะเราเห็นอาคารที่มีสีขาวมีสีต่างๆมากมายนะสีน้ำตาลด้วย
ค่ะ
แล้วมันเป็นสีเขียวยังไงครับเนี่ย
อ๋อ ก็เป็นใช้ concept สีเขียวค่ะพี่บอย concept สีเขียวคือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ
ครับ
หรือว่าประหยัดพลังงาน หรือใช้วัสดุจากธรรมชาติอย่างเช่นถ้าเกิดสังเกตอาคารข้างหลังด้านนี้ที่ใช้ใบตองตึงเป็นหลังคานะคะ
ฮะ ครับ ใช่ใบตองทั้งหลังเลยฮะ
ใช่ ใช่ก็คือใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะปกติเขาใช้ใบตองตึงมาทำเป็นหลังคาบ้านอยู่แล้วใช่ไหมตอนนี้เราก็ทำเป็นอาคารขนาดใหญ่สัมมนา
ครับ
สามารถจุคนได้ 300 คนแล้วเป็น outdoor ก็คือจะมีลมพัดกันแดดได้กันฝนได้แล้วก็
ครับ โอ้
เป็นการสัมมนากับอยู่กับธรรมชาติ อันนี้เป็นอันดับหนึ่ง
นอกจากหลังคา ห้องประชุมเราสัมมนาแล้วเนี่ยที่อื่นมีไหมฮะที่ทำจากธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะนอกเหนือจากนั้นเรามีตัวอย่างใช้วัสดุที่ประหยัดพลังงาน อย่างเช่นอาคารสีขาวๆที่
ครับ
พี่บอยเห็นตรงนี้นะคะใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นข้างหลังหรือด้านบนตรง
อ๋อทางนี้นะครับ
ประหยัดยังไงครับ
นี้นี่ ประหยัดเพราะว่าเราใช้โฟม โฟมเนี่ยเป็นฉนวนอย่างดีทำให้ความร้อนไม่เข้าในอาคารอาคารก็จะเย็นอยู่ตลอดเวลาค่ะจะใช้พลังงานในการปรับอากาศน้อยมาก
อ๋อ เย็นสบาย แล้วหลังคาก็คืออะไร
หลังคาก็คือทั้งหมดเนี่ยจะเป็นโฟมแผ่นหมดเลยนะคะ
โฟมแผ่นหมดเลย
ค่ะก็จะประหยัดราคาในการก่อสร้างด้วยเพราะว่าเราไม่มีโครงสร้างเหล็กเอาโฟมมาต่อกันหมดเลยโฟมก็เป็นทั้งโครงสร้างทั้งฉนวน
ครับ
ทั้งตัว finish ด้านนอกภายในทั้งหมดเลยเอามาต่อกันก็เป็นอาคารได้เลยสร้างเสร็จอย่างรวดเร็วประหยัด
ครับ
แรงงานด้วยค่ะ
และทราบข่าวว่าถนนที่เราขับรถมาเนี่ยโอ้โหสวยงามเลยทีเดียวเรียบกริบทำมาจากอะไรครับ
ใช่ก็เป็นถนนทำมาจากยางมะตอยทั่วไปแต่พิเศษตรงที่ว่าจะเป็นถนนกักเก็บคาร์บอนและเป็นถนนรีไซเคิลหมายความว่าถุงพลาสติกเวลาเราไปตลาดเราซื้อหมูปิ้งมาอย่างเงี้ยมีถุงก๊อบแก๊ปมา
ซื้อมาเยอะๆครับ ใช่
อย่างนี้เราจะไปรีไซเคิลก็ลำบากเราก็เอามานำมาใช้ใหม่เอามากักเก็บที่นี่เอามาแทนยางมะตอยค่ะ
ครับ
อ๋
เป็น
ใช
อ
ถุงพลาสติก่เนี่ยมาแทนยางมะตอย
ใช่สามารถเอามาแทนได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ
โอ้โห
แล้วก็เราก็วิจัยว่าเฮ้ยต้องประมาณขนาดนี้แหละสามารถทำให้ถนนคงทนตามมาตรฐานกรมทางได้เลยค่ะ
ชุมชนเนี่ยได้อะไรจากที่นี่บ้าง
ค่ะในที่นี่เราพูดว่าเราเป็นต้นแบบ ต้นแบบหมายความว่าไม่ใช่แค่มาเดินดูเรียนรู้ต้องใช้รู้ว่าอยู่ได้จริงเราก็จะมีชุมชนต้นแบบหนึ่ง10
ครับ
ครัวเรือน
10 ครัวเรือน
อ๋อมีอยู่ที่นี่ด้วย
มีบ้าน มีอยู่ด้วยค่ะแล้วชุมชนเนี่ยสามารถใช้พลังงานทดแทนทั้งหมด 100% เลย
โอ้โ
โอ้โ
นะคะดังนั้น
ห
ห
คนที่มาเนี่ยมาเรียนไม่ใช่มาเรียนอยู่ในห้องเรียนเท่านั้นมาใช้ชีวิตอยู่มาเรียนรู้มาต่อมาลองอยู่จริงๆว่าบ้านที่ใช้พลังงานทดแทนทั้งหมด 100% เป็นยังไง
ครับ
ใช้ชีวิตด้วยการประหยัดพลังงานเป็นพลังงานเป็นไง
มีอะไรบ้างอะบอกได้ไหม พลังงาน 100% อ่ะ
พลังงานทดแทนนะครับ
ค่ะ
มีอะไรบ้างฮะ
ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้เรามีระบบโซลาร์เซลล์ใช่ไหมคะจะเป็นโซลาร์ฟาร์มไฟฟ้า
โซลาร์เซลล์ก็คือไฟฟ้าที่เรารู้จักกัน
ใช่ครับผม
ค่ะไฟฟ้ากระแสตรงเราก็จะมี
นะครับ
ระบบตรงนั้นแล้วเรามีระบบไบโอแก๊ส gasification ที่ใช้ชีวมวลเพื่อผลิตไฟฟ้าค่ะเรามี2ระบบตอนนี้ก่อน
ครับ ใครที่อยากมาเรียนรู้ ว่าที่นี่มีอะไรบ้างก็มาได้
ใช่ค่ะ
นะครับ